ไม่ไปไหนโอนาน่าขออยู่แมนยูต่อแม้ทีมร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจ สื่อดังยันอังเดรโอนาน่าไม่ขอย้ายหนีแมนยูแม้มีเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังมีปัญหาเรื่องนายทวารสนใจยืมตัวไปเฝ้าเสาก็ตาม ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียน รายงานข่าวว่าอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ โอนาน่าตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังมีปัญหาเรื่องเกมรับ หลังจากที่แมตต์เฮอร์มันเซนที่เพิ่งซื้อมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์หรือประมาณ 792 ล้านบาททำผลงานไม่ดี หลังจากเสียไปถึง 8 ประตู จากการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 นัดแรก โรมาโนโพสต์ข้อความผ่าน X โดยระบุว่าข่าวด่วนอังเดรโอนาน่าไม่ต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับเขาก็ตาม เขาไม่อยากย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮมแบบยืมตัวสำหรับโอนาน่าเพิ่งกลับมาเป็นตัวจริงให้กับแมนยูในเกมคาราบาวคัพรอบ 2 ที่บุกไปเยือนกริมสบี้ทาวน์ทีมลีกทูก่อนจะโดนวิจารณ์อย่างหนักอีกครั้ง หลังมีส่วนผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตูทำให้ 90 นาทีเสมอกัน 2 ประตูต่อ 2 และแพ้ดวลจุดโทษด้วยสกอร์ 11-12 ตกรอบอย่างพลิกล็อกกันน่าดู